ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ก็มาทำรุ่นมันอีกเช่นเคยนะครับ นานี้เป็น นาของน้านะครับ อของผมเสร็จแล้วนะครับของเซโน เออเซโนยังนะครับเข้ารอบเดียวเดี๋ยวจะเข้ารอบนะครับเดี๋ยวเสร็จจาก งานนี้ก่อนนะครับแล้วก็จะไปเข้าอีกรอบนึงเป็นรอบที่สองนะครับของเซโน อ่ะอันนี้ก็ของน้านะครับเพราะว่ามายกร่องปลูกไว้ให้เขานะครับก็เลยต้องมา ทำรุ่นให้ จะทิ้งงานก็ไม่ได้นะครับ <laughs> ต่อมาไล่เก็บงานให้ก่อนนะครับ ประมาณสี่ไร่นะครับตรงนี้ แล้วก็มีอีกที่หนึ่งนะครับ ประมาณ สามไร่ประมาณสามไร่สี่ไร่นี่แหละ สองที่นะครับ มาสองคันนะครับ คันของธนาวุฒิ ก็คันของผมอีกคันหนึ่ง ก็กำลังดึงลงกันอยู่นะครับ ได้ครึ่งหนึ่งแล้วแหละมาตอนมาถึงสิบโมงแล้วครับ ไกลนะครับมาไกล น่าจะสิบกิโลได้ครับ ห่างจากบ้านนะ ก็ เดี๋ยวจะพามาชมนะครับผานไถกลบ ของคุณอาวุธนะครับ ดาวมาใหม่นะครับ ไม้ใหม่ๆดูที่ใบพานนะครับ สียังอยู่เลยนะครับ แล้วก็ผมตัดทิ้งไปแล้วนะครับ <laughs> ผานใหม่นะครับเนี่ยครึ่งหมื่นนะครับเนี่ยซื้อมาสั่งมา ก็ ยังไม่ผ่านก็เลยตัดแก้นะครับผ่านเขาดีๆนะมาตัดแก้ใหม่หมดเลยนะครับ ของเดิมก็จะเป็น โครงตรงนะครับ แบบนี้ เป็นอันเดียวนะครับ ทีนี้ เวลาเรากลบ มัน เราเราเอียงผานเยอะนะครับทีนี้มันเหลือเหลือร่องกลางนะครับ ว่าเราเอียงองศาตัวนี้เยอะ ให้มันเอียงเยอะนะครับ มันจะได้ไม่หนักรถนะครับรถมันจะเบาด้วย ของเดิมเขาจะให้ติดโครงนี่แล้วก็เขาจะทำแป้นหมุนมานะครับเนี่ยดีนะครับสวยอยู่ อ่าแป้นหมุนปรับองศาได้ครับ ทีนี้ พอพอมันหนักรถเราปรับให้เอียง มันจะเหลือร่องกลางครับเหลือประมาณฝ่ามือหนึ่ง ก็เลยแก้ครับนะ ก็เสริมขึ้นมา เสริมขึ้นมาครับ นะประมาณนี้ ลูกหน้าจะอยู่ฝั่งขวานะครับลูกหลังจะอยู่ซ้าย แล้วก็เอียงองศาผาน อันนี้มันจะไม่เหลือเลยนะครับ ก็จะเบารถด้วย นะเหมือนกันกับตัวนี้นะครับ แต่นี้เป็นโครงตรง โครงตรงแต่ว่าเจาะ ลูกหน้าเจาะไว้กลางโครงเลยนะครับ เจาะเจาะน็อตใส่เลยนะครับ ให้องศามันได้นะครับ จะต่อเหมือนอันนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นแป้นธรรมดา ไม่ใช่แป้นหมุน มันก็จะ องศามันจะไม่ได้ มันปรับหมุนไม่ได้เหมือนตัวนี้นะครับ ถ้าได้เหมือนตัวนี้ก็สบายเลยแหละ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีแก้ แก้ตรงนี้นะครับนี่ ที่แรกมันอยู่ตรงกลางนะครับอยู่อยู่กลางเลย กลางตัวนี้นะครับ แก้ให้อยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ให้เหมือนกันกับตัวนี้ ตัวนี้ก็แก้นะครับ ให้อยู่ซ้าย มันจะไม่ตรงกันกับ บุตบุตสลักนะครับ เพราะว่าล้อเหล็กเรา หุบฝั่งซ้าย ไม่เยอะนะครับ หุบได้แต่ฝั่งขวา ให้เรา ใส่สลักรูกลางได้นะ มันจะได้ไม่ดึงรถนะครับ ต้องเยื้องหน่อยนะครับ เดี๋ยว รอชมนะครับ ทำเสร็จเมื่อคืนนะครับ เดี๋ยวจะออกงาน งานนี้งานแรกเลยนะครับ รอชมว่าจะผ่านไหม ผ่านไหม ใบใหญ่นะครับ ใบลูกใหญ่ เหมือนกันกับตัวนี้ อันนี้ก็ใบใหญ่ ปัญหาที่เจอนะครับ นี่ ปัญหาคือ ผานตัวนี้เป็นผาน ไว้สลับไว้ไถเนาะ ไว้ไถนาด้วย ปัญหาคือ เราเอียงเอียงองศาตัวนี้เยอะ พอเอียงเยอะปุ๊บ ใบคัดท้ายมันไม่ลงนะครับ ใบคัดท้ายมันมันไม่ไม่ลงร่อง มันจะลอยนะครับ ลอยปุ๊บคัดท้าย ต้านดินไม่ไหว คัดท้ายเอาไม่อยู่นะครับ ผานกระเด็น ถ้าอยากให้ดีต้องแก้องศาตรงนี้ด้วยนะครับนะสำหรับใครที่ว่า เป็นผานที่ไว้ ไว้ทำรุ่นมันอย่างเดียวเลยเออก็แก้แก้ตัวนี้ แก้องศาตัวนี้ให้คัดท้ายนี่ลงลงร่องนะครับ ให้อยู่ประมาณนี้ เพราะว่า องศาของพานไถมันจะให้ต้านดินเยอะกว่านี้นะครับ ต้านดิน ตัวนี้ก็จะลง อ่าประมาณนี้นะครับ ถ้าใคร มีผาน ไว้สำหรับทำรุ่นก็ ลองปรับแก้ตัวนี้ดู คัดท้ายสำคัญนะครับ คัดท้ายสำคัญนะ เพราะว่าเราจะให้ลูกหน้ากินเยอะลูกหลังกินน้อย ลูก ลูกหลังกินเยอะ ลูกหน้ากินน้อย ก็อยู่ที่คัดท้ายนะครับ ดันเข้าดันออกเอา องศาผานมันก็จะ เอียงซ้ายเอียงขวาอย่างนี้นะ นะ สำคัญคัดท้าย แต่ตัวนี้น่าจะลงลงอยู่นะเพราะเป็นผานที่เขาทำทำมาไว้กลบ กลบรุ่นมันเลย นะ เดี๋ยวยังไงถ้าไม่ได้ก็ค่อยแก้อีกทีนึง อืม ส่วนตัวนี้ก็จะ ไม่ตรงครับ จะเชื่อมให้มันเอียงขึ้นนิดนึง เอียงขึ้นแล้วก็บิดไปหน้านิดนึงเพื่อให้ตัวนี้นะครับ ให้มันเอียงเอียงอย่างนี้ นะถ้าถ้ามันไปอย่างนี้ปุ๊บดินมันจะ ไม่กลบนะครับ มันจะอมดินไว้นะครับ ต้องให้เอียงอย่างนี้ นะ นะ ลูกหน้าก็จะเอียงลูกหลังก็จะเอียงนะครับนะ เพื่อให้ดินกลบ เหมือนที่เคยพูดไปในคลิปก่อนๆครับว่าถ้าใคร ไม่ได้ทำไว้ไถ ไว้ทำรุ่นอย่างเดียวก็ตัดเลยนะครับตัดตรงนี้เลยครับ ตัด เอียงองศา เอียงให้ได้เยอะๆยิ่งดีนะครับนี่เอียงแบบนี้เลยนะครับอืม เอียงอย่างนี้เลยนะครับประมาณนี้เลย พอพอเราเอียงเยอะมันก็จะกินดินเยอะ แล้วก็ขยับแป้นหาโยกซ้ายโยกขวาหาเอานะครับระดับมัน แล้วก็ มีแค่นี้ครับ สูตร ทำผานไถกลบ เดี๋ยวเราชมครับตอนกลบว่าจะกลบสวยเนียนแค่ไหนนะครับ ก็ไถกลบกันแล้วนะครับ จะเสร็จแล้วแหละนะครับเนี่ย ก็ถ่ายมาจากฝั่งโน้นแหละ เพิ่งเปลี่ยนนะครับเมื่อกี้ ก็เลยได้มาถ่ายนะครับ นี่นะครับผลงาน มันน่าจะเป็นระยองเก้า ไม่ใช่แปดหนึ่งนะครับมัน ตรงต้นก็ประมาณนี้มันพันนี้นะครับ ไม่รู้ว่าหัวดีหรือเปล่านะครับลงมันนะก็เพิ่งลงเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูผานตัวแต่งใหม่นะครับของธนาวุฒิ ก็แต่งใหม่ไปก็ผ่านเลยนะครับ โอเค ลบได้สวยนะครับ ตัวนี้ก็สวยอยู่แล้วนะครับตัวนี้ตัวนี้ถูกแล้ว มา
เปโยเปโย
ไปเออ
ยังไม่ถูกใจ
เดี๋ยวจะให้ดูล้อเหล็กที่ผม ที่ว่าผมตัดนะครับ ตัวที่ พันธนาวุฒิใส่เป็นตัวรุ่นแรกนะครับตัวนั้นจะไม่ค่อยสวยครับ เพราะว่าทำใช้แบบด่วนๆครับตอนนั้นช่วงทดลอง ทีนี้อะไรเริ่มลงตัวก็ตัดอีกคู่หนึ่งครับเนี่ย คู่นี้เป็นตัวล่าสุดนะครับ ก็มีจับศูนย์จับอะไรหมดเลยนะครับล้อตรงนะครับไม่คด ความกว้างก็ประมาณกว้างหน้ากว้างประมาณหกนิ้ว โดยประมาณครับไม่แน่ใจจำไม่ได้ครับ นะ ก็ตัดเอาเองนะครับใช้ใบตัดตัดลูกหมู ข้างละห้าใบนะครับใบตัด คู่หนึ่งก็ประมาณสิบใบ เป็นล้อเหล็ก รุ่นเก่านะครับสมัยก่อนตัวแป้นใหญ่นะครับ ล้อเหล็กรุ่นสมัยก่อนจะแข็งนะครับเหล็กทั้งใบทั้งทั้งหมดเลยนะครับเหล็กจะแข็งมาก ตัดทีมีร้องนะครับ ลูกหมูไหม้ไปตัวหนึ่งครับต้องได้ซื้อลูกหมูใหม่ <laughs> ตัดล้อเหล็กเนี่ยแหละ แข็งมากครับ ขนาดใช้ใบตัดบางครับตัวหนึ่งมิลนะครับ ยังจะไม่เข้าเลย เอ่อเป็นเหล็กเกรดดีนะครับ พวกเหล็กสมัยก่อน ก็ถ้าใครจะตัดแนะนำให้เอาตัวตัวเก่านะครับมาทำเป็นตัวล้อเหล็กรุ่นเก่า มันจะทนกว่านะครับ ถ้าเป็นล้อเหล็กรุ่นใหม่ๆเหล็กมันไม่ค่อยแข็ง เพราะว่าทีนี้มันเจอความร้อนเราเชื่อมไปนะครับมันจะหักนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยโดนความร้อนตอนเราเชื่อมก็ ไม่เป็นไรนะครับไม่หัก ตัวที่ธนนาวุฒิใส่ก็ จะแคบนะครับน่าจะเล็กประมาณ ห้านิ้วหรือเปล่าเล็กนิดเดียวครับคือตัดครึ่งเลยนะครับ ตอนนั้นคือตัดครึ่ง แล้วก็ ขยับวงเข้านะครับ แต่ว่าตัวตัวใหม่จะตัดตัดที่ใบเลยนะครับ ตัดครึ่ง ครึ่งที่ใบแล้วขยับแล้วก็เชื่อมตรงกลางใบเลยนะครับ แล้วก็มีขยับให้แคบ ทั้งสองข้างนะครับ ตัวนี้จะสวยนะครับ เวอร์ชันใหม่หน้ากว้างกว่าเดิมนะครับ หน้ากว้างประมาณนี้กำลังดีนะครับเพราะว่ามันไม่ ฟรีทิ้งนะครับมันตะกุยดินดีนะครับ ถ้ากว้างกว่านี้ก็ดีเหมือนกันครับแต่ว่า ล้อเหล็กมันก็กว้างเกินนะครับ ล้อเหล็กกว้างจะไม่ตอบโจทย์นะครับ เพราะว่าร่องเราแคบ ตัวนี้เป็น ตัวไม่ได้ปรับ ปรับฐานนะครับคือตายตัวเลยขยับเข้าขยับออกไม่ได้ครับ คือตายตัวอยู่ที่แปดสิบเซนนะครับ ก็แปดสิบเซนนี่ก็โอเคแล้วไม่ไม่ไม่ต้องขยับนะครับ ก็ยกร่องก็ยกประมาณนี้ตลอดนะครับ ไม่ได้ว่าปีนี้ยก เมตรสามสิบปีหน้ายกเมตรยี่นะครับ ก็ยกเมตรสามทุกปีนะครับก็เลยไม่ไม่ไม่ต้องทำตัวปรับฐานนะครับ ถ้าทำตัวปรับฐานมันจะทำยุ่งยากนะครับ เวลาเราปรับทีเราก็ต้องตั้งศูนย์ใหม่นะครับไม่งั้นล้อก็คดนะครับ คดแกว่งไปแกว่งมานะครับยากอีก ทำตายเลย เดี๋ยวดูตัวตัวเวอร์ชันแรกครับ จะไม่ค่อยสวยนะครับแต่ก็พอใช้ แคบนะครับตัวนี้หน้าแคบมาก ดินเปียกดีนะดินมีความชื้นดีมากเลยดินนี้นะเป็นดินทราย สวยนะครับถ้าถ้าได้แบบนี้สวย มันงามแน่นอนนะ อันนี้ตัวใหม่นะครับเวอร์ชันใหม่ จะดูเหมือนล้อเดิมเลยนะครับแค่มันแคบหน้ามันแคบลงเฉยๆนะครับ นี่นะครับใบคัดท้าย ที่ว่าให้ลงกลางร่องครับ ตัวนี้ยังยังไม่โอเคนะครับถ้าลงลงตรง ตรงนี้นะครับให้ลงตรงนี้นะถึงจะสวยนะครับ มันจะต้านดินได้อยู่นะถ้าลงตรงนี้ อาจจะกลบกลบแบบนี้เลยนะครับเนี่ย ไม่ถึงโคนมากนะครับดินเก่านะครับก็จะกลบมาประมาณนี้เลย ถ้าเรากลบเยอะไป มันจะลึกนะครับ พอลึกปุ๊บหัวจะไม่ค่อยไม่ค่อยเดินนะครับของมัน เพราะมันลึกเกินครับดินไม่มีออกซิเจนลง ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะจบไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชม สวัสดีครับ